สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปุณณดา อินไซปรัสนะคะ มาพบมาเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ วันนี้ได้แล้วค่ะ เมนูแรกของคุณสามีนะคะ นี่ค่ะ ลาบไก่ค่ะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ ปีกไก่ทอดเกลือค่ะ หอมหอมอร่อยค่ะ อยากทานส้มตำค่ะ แต่ยังทานไม่ได้อดใจเอาไว้ก่อน น่าจะเนอะค่ะ รอให้สักเป็นเดือนก่อนค่ะ ค่อยจะเริ่ม อยากกินค่ะหิว อยากกินขนมจีนน้ำยาป่าด้วย อยากกินค่ะ แต่รอไปก่อนเนาะ รอไปก่อนค่ะ กะว่าประมาณสัก 2-3 เดือนก่อนค่อยจะกิน กลัวว่ามันจะมีปัญหากับตาเนาะ กลัวว่ามันจะคันตาอะไรอย่างเงี้ย หลังตาหลังผ่าตัดก็กลัว เพราะว่าเป็นคนชอบกินปลาร้าเนาะ ใส่ปลาร้าด้วย มันถึงจะอร่อยส้มตำ แล้วมะละกอก็กลัวแบบมันเป็นยา มันจะคันตา ก็เลยอดไว้ก่อน Oh my god โอเค eat it first ตอนนี้หิวมากเลย สามีหิวมาก เพราะว่าเพิ่งจะไปสระไดร์ไปทำผมมาค่ะ แล้วก็ไปทำผมไปทำเล็บมาค่ะ 2 ชั่วโมง สามีนั่งรอ 2 ชั่วโมง มาค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันมาแล้ว นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ยำวุ้นเส้นค่ะ โอ้ย น่าอร่อยมากเลยค่ะ เฮ้ You can eat. อันนี้ลาบไก่ของคุณสามีค่ะ นี่ น่าทานมากค่ะ เอ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆ ยั่วๆ ค่ะ ค่ะ ตามด้วยผัดไทยกุ้งสดของคุณสามีค่ะ นี่ค่ะ กุ้งตัวโตๆ โอเค แล้วทีนี้ก็ยังเหลือชุดมะเขือเผานะคะ ถ้ามาที่ร้านนี้จะชอบสั่งชุดมะเขือเผาค่ะ โอเค you can eat this one. Yeah, eat first. แล้วก็ยังเหลือไข่ดาวของคุณสามี สามีชอบทานไข่ดาว
About you?
Try first. Salad. Seafood salad. So spicy or not spicy?
I agree.
But you can eat, yeah? Yes. Now you stay 2 months in Thailand, you learn. สามีบอกว่าเผ็ดนิดหน่อยแต่ว่าทานได้ อยู่เมืองไทย2 เดือน เริ่มปรับอาหาร สามีจะเป็นคนชอบทานอาหารไทย มาคราวนี้ เดือนแรก ทำอาหารไทยให้สามีทานชอบมากตอนเช้า พอหลังจากที่ภรรยาไปผ่าตัดมาก็คือเข้าครัวไม่ได้เลย ก็ไม่ได้ทำอาหารไทยให้ทานก็ออกมาทาน มาทานร้านอาหารแทน ผัดไทยของคุณสามี
ไม่ไปเอง
I think they forgot. สามีถามหาไข่ดาวของฉันไปไหน ก็เหลือไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวแบบไม่สุก นี่ค่ะ ชุดโปรดของเราชุดมะเขือเผากับน้ำพริก อร่อยมากค่ะ มามาค่ะ นี่ค่ะ อร่อยฉ่ำๆอยากทานอะไรที่แบบมันเผ็ดๆอ่ะ กินแบบไม่เผ็ดเลยแบบ มันยังไงไม่รู้ค่ะ พอได้ทานอะไรเผ็ดๆนี่มันสดชื่น อร่อยมากค่ะ เป็นร้านอาหารไทย เป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารที่อยู่ใกล้บ้านพวกเรานะคะ แล้วก็เป็นร้านโปรดเลยค่ะ ถ้าอยากกินอาหารเมนูอีสานอาหารไทยมาที่นี่เลย อยู่ใกล้บ้านมาก ปีกไก่ I share to you.
Share with it.
Ah, thank you. Auntie tell to my mom, uncle did the job he bring. He make 3 days to finish. 3 days he finish and he take 4,500 baht. Later he say, oh, this is hard. It's not his way. He will turn make it the same he way about the chair for about the car like this. Did he take the job off for the sofa for sleep, make the bed sofa can sleep and sit.
Inside the car.
Not inside the car, the sofa for living room. Yeah,
For home.
yes, for home. He can do, and then he take, and later, he take from his friend. His friend say give 4,500 baht, and later sell sofa, sell this one. Have the people come to buy 15,000 baht.
Hey, why your uncle, why he make like this? Only 4,500.
Uncle he will say later have the lady is approach her Nepal come to ask, tell uncle make for her like this and come to ask one buy is 9,000 baht. I don't know uncle will make for her or not. I think,
The lady pay 9,000.
yeah.
Okay, make it.
Well, I think so. I don't know uncle will take this or not. I think he because he make already that later the Nepal sea is very beautiful. That's why them ask. But she know this uncle make it get from the job is 4,500. Later she say, okay, I will give you 9,000 baht. Later the guy say, did he take order already from the showroom for make sofa for sale. That's why later I think she tell uncle to make to her. Uncle say, oh my God, 10 head. He say,
Make up the price. And later when she make 2-3 times, you will find a way for make more fast.
yes,
The 3 day will become 1 day and a half.
yes,
In the beginning, when you make first time, you make slowly and take 3 days.
yes,
But when you make more, you become more fast and you understand about the trick.
yes, yes, yeah,
Later, in 1 day and a half, you will finish it. If you can make double the price and go 9,000, okay.
mm,
If the shop sells 15,000, okay, he can make 10, 9 to 10.
yeah.
Or no already he make from the work with Terry boy. Now them know he start come to make alone. Or inside he will make like this is the want to make the chain like this and see he make furniture can make like this. He have order.
He will make more.
อิ่มแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทานไอศครีมกันต่อนะคะ พบกัน มาค่ะ เรามาต่อด้วยไอศครีมค่ะ เรามาทานไอศครีมกันต่อค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยไหม หลังจากทานข้าวเสร็จก็มาทานไอศครีมอร่อยค่ะ
I want seaweed like this later.
Yeah, ตะวันไลท์ทู <laughs>
Maybe that you.
Yes. คุณพ่อเพิ่นเว้าถึงลูกสาว ถ้าแม่ลูกสาวเห็นนางมานั่งกินไอติมกันสองคนนี่ ลูกสาวก็สิจ่มก็สิอยากกินนำ เด้อค่ะที่เขามาติดตามเพจปุณณดา อินไซปาดครอบครัวอินไซปาดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนค่ะเดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ